สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Bpew กับเกม eFootball อีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอก ข้อดีและข้อเสียของการเลี้ยงบอลกันนะครับผมสำหรับคนชอบ เล่นสไตล์การเลี้ยงบอลการเลี้ยงกินตัวอะไรมานี้โอเคมาดูข้อดีอย่างแรกกันเลยข้อดีอย่างที่หนึ่งคือ มันสามารถช่วยเพิ่มจังหวะในการเล่นเราได้หลอกล่อศัตรูหรือนักเตะฝั่งตรงข้ามให้วิ่งเข้ามาหาเราได้อย่างง่ายๆเลย และจะเพิ่มช่องว่างในการเล่นมากขึ้นอีก1 step นั่นเองข้อดีอย่างที่2คือมันจะเปิดช่องให้เพื่อนเราวิ่งหาช่องหรือวิ่งสอดทำประตูได้อย่างง่ายดายทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงหลอกผ่านหนึ่งปุ๊บอีกตัวหนึ่งเขาต้องวิ่งเอากองหลังหรือไม่ก็ ตำแหน่งไหนก็ได้ต้องวิ่งเข้ามาหาเราจังหวะนั้นแหละเราสามารถส่งให้เพื่อนได้หรือไม่ก็สามารถเลี้ยงต่อเพื่อไปทำประตูได้นั่นเองโอเค ข้อดีข้อที่3มันจะช่วย ในยามคับขันเมื่อเราโดนบีบ2คนเราสามารถเลี้ยงออกมาได้หรือไม่ก็เล่นท่าเล่น skill ออกมาจากการที่เราโดนประกบได้นั่นเองส่วนข้อดีข้อที่4เพิ่ม reflex ของเราไปในตัวคือการเล่น skill เนี่ยมันคือการใช้ reflex ของเราการใช้จังหวะในการเล่นของเราเองว่าควรใช้จังหวะไหนในการกดควรใช้จังหวะไหนในการ sprint หรือการกระชากบอลอาจจะประมาณนี้โอเคส่วนข้อที่5คือข้อสำคัญมันเท่นั่นเองโอเคมาดูข้อเสียกันเลยข้อเสียสำหรับการเลี้ยงบอลมันก็จะมี แบ่งได้หลายๆแบบคือข้อเสียเช่นถ้าเราเลี้ยงบอลไปนานๆสำหรับคนที่เลี้ยงบอลไม่เก่งนะ เลี้ยงบอลไปนานๆมาทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยวิ่งเข้าบีบเราได้ถ้าสำหรับคนเลี้ยงไม่เก่งนะบีบปุ๊บแล้วก็จะโดนตัดบอลง่ายๆเพราะว่าเรายังไม่รู้จังหวะในการกระชากหรือว่าการใช้ skill ต่างๆและข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ นักเตะแต่ละตัวความพลิ้วไม่ได้เหมือนกันเราต้องดูดีๆว่านักเตะตัวไหนควรเลี้ยงหรือไม่ควรเลี้ยงแล้วก็ใช้ตัวนักเตะที่เราแบบว่าเข้ามือมีความพลิ้ว5ดาว skill เลี้ยงเยอะช่วย up ขึ้นอีกขั้นหนึ่งเช่นถ้าอยากแบบฝึกเลี้ยงจริงก็แนะนำเป็นเนย์มาร์นะ จะสำหรับคนแบบเริ่มต้นอะไรแบบเงี้ย ต่อให้แบบว่าคนที่เลี้ยงเก่งเขายังใช้เนย์มาร์กัน มันเลี้ยงง่าย ไม่ได้ยากและพลิ้วมากนั่นแหละโอเคผมก็บอกข้อดีข้อเสียการเลี้ยงบอลกันไปแล้วก็จะบอกเท่าที่บอกได้แล้วกันสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มอยากเลี้ยงบอลว่าข้อดีเป็นยังไงข้อเสียเป็นยังไงถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคลิปหน้าผมจะมาบอก trick หรือจะมาแชร์ประสบการณ์อีกรอดูก็ได้เลยผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย